ค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นแถลงการกิจกรรม ของ Run to Free เชียงใหม่ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เสียงในสภาผู้แทนราษฎร ได้หมดโหวตคว่ำมาตรา สาม หรือนิรโทษกรรมเยาวชนในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นอันว่าเสียงข้างมากในรัฐสภานี้ ไม่ยินยอมให้มีการนิรโทษกรรมนักโทษการเมืองในคดี หนึ่งหนึ่งสอง ทั้งหมด แม้แต่เยาวชนก็ไม่ยกเว้น พระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุขที่จะออกมาในอนาคต จึงเป็นการนิรโทษกรรมทางอาญาและทางแพ่ง ให้พวกปิดสนามบินเชียร์รัฐประหาร เราผู้ได้ประโยชน์จากพระราชบัญญัตินี้ จึงมีแต่ผู้คนที่ไม่เคยเห็นหัวประชาชน ไม่เคยคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของประชาชน ไม่ยอมรับว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน พวกเขาจะมีสันติสุขกันแต่ในหมู่พวกเขา พวกเขาจะไก่เกลี่ยปองดองจูบปากกันแต่ในหมู่พวกเขา พวกเขาไม่แยแสประชาชนที่มีความคิดเห็นแตกต่าง ไม่สนใจเยาวชนที่ต้องการอนาคตที่ดีกว่านี้ รัฐสภากีดกันพวกเรา รัฐบาลไม่ว่ามาจากเผด็จการทหารหรือการเลือกตั้งก็กีดกันพวกเรา ศาลท่านก็ตีความความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กว้างขวางประดุจมหาสมุทรแปซิฟิก ต่อให้พวกเรามีความเพียรแค่ไหน ก็คงไม่มีทางว่ายน้ำข้ามไปจนเห็นอีกฟากฝั่ง จากนี้พวกเขาคงไปฉลองเลี้ยงฉลองปรองดองสันติสุข ในปาร์ตี้ชุดลายพราง ร้องเพลงสู้ไม่ถอยกันอย่างสนุกสนาน ไม่ต่างจากพวกเทพเทวดาฉลองน้ำอมฤต ที่ได้มาจากการหลอกลวงเหล่าอสูรให้ใช้แรงงานกวนเกษียรสมุทร ไม่ต่างจากลูซิเฟอร์ที่เพียงตั้งคำถามต่อพระเจ้าบนฟากฟ้าแดนสวรรค์ ก็ถูกเหล่าเทวทูตถีบตกลงขุมนรก และเปลี่ยนคำเรียกขานเป็นซาตานทันที วันนี้พวกเรามาวิ่งมาเดินมายืน เพื่อไว้อาลัยให้พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่เลือกปฏิบัติ ไว้อาลัยให้กระบวนการยุติธรรม ที่มองว่าเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เป็นความผิดร้ายแรงยิ่งกว่าการสังหารหมู่ประชาชน หรือการรัฐประหารล้มล้างระบอบการปกครอง วันนี้พวกเรามาวิ่งมาเดินมายืนเพื่อยืนยันว่า พวกเราจะเป็นอสูรปีศาจซาตาน หลอนหลอกสังคมสันติสุขของพวกเทวดาไปอีกนานเท่านาน ไม่มีความเท่าเทียมก็ไม่มีการปรองดอง ไม่มีความยุติธรรมก็ไม่มีสันติสุข ขอให้พวกเราเปล่งเสียงดังๆพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม นะคะ ปล่อยเพื่อนเรา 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 ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง
ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเรา
เอ่อ ต่อจากนี้เราทางทีมยืนหยุดทรราชนะคะของเชียงใหม่ เราจะขอยืนต่ออีกประมาณ ยี่สิบ นาที ก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะอ่านรายชื่อของนักโทษการเมืองที่เหลืออยู่อีก ห้าสิบหก คนในเรือนจำค่ะ ถ้าเกิดใครอยากยืนพร้อมกับเราก็เชิญยืนด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
วิ่งเพื่อ วิ่งเพื่อเสรีภาพวิ่งเพื่อเสรีภาพ Run to Free Run to Free Run to Free.